สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกท่านนะครับ กับผมวรวุฒิ ถาวรสาลี ขอรายงานตัวครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู บรรยากาศ สองข้างทางเนาะ แถวทุ่งนาบ้านผมนี่แหละ มองไปไหนก็จะเจอแต่ ต้นยูคา <coughs> ขออภัย เจอแต่ต้นยูคาเนาะ อันนี้เป็น นาของ ญาติๆกันนี่แหละ รู้สึกว่า เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จรอบนี้ แกจะลงยูคานะ อันนี้เป็นทุ่งนาเพิ่งเกี่ยวข้าวนาปังเสร็จ 14 ไร่ตรงนี้ แกไปเห็นของผมแกผ่านทุกวัน แกก็จะเปลี่ยนมาเป็นยูคาเพราะมันมีแต่ข้าวนก FC ทุกท่าน ทำไปก็ไม่ได้ข้าว อันนี้เป็นทุ่งนาของอบต. ข้างทางก็จะปลูกยูคาอย่างนี้แหละ ก็น่าจะเป็นป่ายูคาเหมือนกันน่าจะปลูกยูคาเหมือนกัน เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จของอบต. 9 ไร่ มองไปไหนก็มีแต่ยูคานะครับ FC ทุกท่าน เขาจะไม่ปล่อยให้ว่างอันนี้เป็น โค่นสวนยาง ปลูกยางไว้ ยางจนใหญ่แล้วแกโค่นเมื่อตอนผมที่ปลูกตอนผมปลูกยูคาในนา แกโค่น แกจะปลูกยูคานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แกมีสวนทุเรียนด้วยนะนี่ เพิ่งตัดขายไปเมื่อวันที่26สวนแรกของ เขตตำบลบ้านผม อ่ะบรรยากาศ สองข้างทางนะครับครับผมขอบคุณครับ